สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม uma musume pretty derby นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำการ์ด support น่าใช้นะครับผม โดยการ์ด support ที่อยู่ในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการ์ดที่ผมมีความเห็นว่าสามารถใช้งานได้ดีนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการ์ดใบไหนอยู่ หรือว่าการ์ดใบไหนที่มีการคิดว่ามันไม่ work นะฮะตรงนี้ก็ต้องขอให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ โดยผมจะขอทำการแยกออกเป็นกลุ่มๆนะครับผมเพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่ายนะฮะ โดยกลุ่มแรกนะครับผมที่ผมจะขอนำเสนอเนี่ยก็คือกลุ่มการ์ด support ที่สามารถลงกับม้าตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งการ์ดเหล่านี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการ์ดระดับตัวท็อปเลยนะครับผม โดยการ์ดใบแรกนั้นเนี่ยแน่นอนเลยครับผมดาวรุ่งพุ่งแรงถ้าเกิดใครไม่ใช้เนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือคิตะซันแบล็กนั่นเองครับ การ์ดใบนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะมี skill ที่กำหนดระยะทางและ skill สนับสนุนแผนการวิ่งไปถึงครึ่งหนึ่งจาก skill ทั้งหมดของการ์ดนะครับ แต่อีกครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยเป็น skill ที่มีประโยชน์และครอบคลุมในการใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วทางตรงทางโค้งหรือว่าฟื้นฟูกำลังกายทางตรงหรือทางโค้งนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการ์ดใบนี้นะฮะจึงเป็นตัวท็อปในยุคปัจจุบันอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ใบต่อมานะครับผมก็จะเป็นการ์ดซูเปอร์คลีกนะฮะ ซึ่งการ์ดใบนี้นะฮะก็จะมี skill เด็ดๆอย่าง Maestro ที่หนึ่งในใจของใครหลายๆคนเลยนะครับผมถึงแม้ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยสำคัญมากเท่ากับเมื่อก่อนแล้วก็ตามนะฮะแต่ด้วย skill ที่สามารถหาได้เฉพาะการ์ดใบนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นการ์ดที่น่าใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ใบถัดมานะครับเรียกว่าเป็นของสามัญประจำบ้านเลยนะครับกับการ์ดสุดยอด meta ไฟโมชั่นนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าตัว skill จากการ์ดนะฮะอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักแต่ด้วยความที่ว่าเป็นการ์ดสายความรู้นะครับที่นอกจากจะช่วยเพิ่มค่าความรู้ให้แก่ม้าของเราแล้วยังไปเพิ่มค่า speed พ่วงมาด้วยนะครับอีกทั้งยังสามารถช่วยฟื้นฟูพลังกายให้ม้าของเราได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีอัตราออกการฝึกแบบรุ้งนะฮะที่ค่อนข้างจะถี่มากอีกด้วยจึงทำให้การฝึกม้าของเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะสะดุดสักเท่าไหร่นะครับผมเรียกว่าเป็นการ์ดสายฮิวประจำ deck เลยทีเดียวนะครับ และสำหรับใบสุดท้ายนี้ก็คือคุณทัศนะเพื่อนของเทรนเนอร์มือใหม่นะครับผม เพราะนอกจากที่จะช่วยให้การเลี้ยงม้าเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วนะครับยังช่วยให้น้องม้าของเราเนี่ยไม่ค่อยงอแงอีกด้วยนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยจึงมีประโยชน์สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นที่ชำนาญแล้วนะฮะและอยากจะทำค่า status ที่สูงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดใบนี้ก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าการ์ดใบนี้นะฮะจะไม่มีค่าพลังต่างๆให้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นกลุ่มสาย speed นะฮะสำหรับคนที่รักความเร็วนะครับผม ถ้าพูดถึงกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องเป็นการ์ดตัวท็อปสาย speed อย่างมิชิโนะฟลาวเวอร์และโทไคเทโอนะครับผมซึ่งการ์ดทั้งสองใบนี้เนี่ยจะมี rare skill ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วให้เป็นอย่างมากในช่วงทางตรงนะฮะและนอกจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้พร้อมกันได้อีกด้วยนะครับผม หากติดเบิ้ลหรือว่าติดแบบต่อกันแล้วแล้วก็ยากที่ม้าตัวไหนจะตามทันนะครับผม ต่อมานะฮะก็จะเป็นกลุ่มสาย power นะครับผมสำหรับม้าสายกล้ามแหวกกลุ่มกระจุยนะฮะไม่กลัวการบล็อกเลยสำหรับสายนี้นะครับก็อยากจะแนะนำการ์ดวอดก้านะครับ ซึ่งใบนี้นะฮะนอกจากจะเป็นการ์ดสาย power แล้วยังอุดมไปด้วย skill อัตราเร่งต่างๆอีกมากมายนะครับผมเรียกว่าเป็นอีกใบที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับในกลุ่มสาย stamina นะฮะก็จะมีตัวเด็ดอย่างทามะโมะครอสนะครับซึ่งมี skill ฟื้นฟูที่น่าใช้อยู่สอง skill นะฮะและอีกใบหนึ่งก็จะเป็นการ์ด เอส อาร์ Manhattan Cafe ที่มี skill debuff โหดๆอย่าง Stamina Eater และ skill กลุ่มความสามารถที่เอาไว้รับมือสภาพอากาศในรูปแบบต่างๆได้ดีนะฮะเป็นอีกใบที่ดีมากๆเลยนะครับ กลุ่มสายความอึดนะครับผมซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีอะไรดีไปกว่า ไอเนส ฟูชิน ที่มาพร้อมกับสุดยอดสาม skill Speed Eater Slipstream และเลิกล้อเล่นนะครับผมที่อยู่ในใบเดียวกันได้อีกนะฮะ มีใบนี้เนี่ยก็คือสามารถพลิกสถานการณ์ต่างๆได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สำหรับในส่วนของ skill สายความรู้นะฮะตัวท็อปเนี่ยก็อยู่กับกลุ่มอไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Fire Motion นั่นเองนะครับ หากใครที่ชอบเล่นแผนการวิ่งแบบม้าหนีนะครับผม Twin Turbo และ Silent Suzuka เนี่ยก็คือคู่หูสุดยอดของคุณนะฮะเพียงแค่สองใบนี้นะครับผมก็แทบจะได้ทุก skill ที่ม้าสายหนีต้องการแล้วนะครับ และถ้าเกิดใครชอบสายม้านำนะครับผมการ์ดแจกอย่างเมจิโร่แม็กควีนกับ Rice Shower นะฮะก็เป็นใบที่ใช้งานได้ดีนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังพ่วงด้วยการ์ดไดวัสกาเลตที่เป็นหนึ่งในการ์ด เอส อาร์ ที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับสายม้าแทรกนะครับผมก็จะมีการ์ดดีๆอย่างซาโทโนะไดมอนด์กับ Glass Wonder อยู่นะครับทั้งสองใบนี้เนี่ยมี skill ที่จำเป็นต่อการใช้แผนม้าแทรกอยู่เยอะมากเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการ์ดระดับ เอส อาร์ สายม้าแทรกที่มีความสามารถเกินตัวอย่าง Engine Fat อีกด้วย การ์ดใบนี้นะฮะก็จะมี skill เกี่ยวกับการเร่ง speed สำหรับสายม้าแทรกอยู่ครบทุกรูปแบบเลยนะครับเรียกได้เลยว่าห้ามมองข้ามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่ชอบดูม้าวาร์ปนะครับผมก็ต้องนี่เลยโกชิปนะฮะครบทุกอย่างที่สายม้าไล่ต้องการเลยนะครับผมใบนี้ใบเดียวจบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีใครที่ฝึกโกชิปนะฮะก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจะมีตัวเลือกดีๆอย่างนาริตะไทชินนะฮะที่มี skill สนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้าไล่แล้วก็มี skill ฟื้นฟูอยู่เยอะนะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ดดีๆอย่างฮิชิอเมซอนที่มี skill เร่งความเร็วในตอนท้ายและทางตรงด้วยนะครับผมนับว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับ และถ้าหากคุณหลงไหลที่จะทำม้าแดงเพื่อที่จะใช้ในการป่วนสนามยามที่จะต้อง พี วี พี แล้วล่ะก็นะฮะ เรามีสุดยอดการ์ดสาย debuff อย่าง Marvelous Sunday และ Swift Tosho นะครับผมแค่สองใบนี้นะฮะก็แทบจะเล่นงานม้าได้เกือบทั้งสนามแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดในกรณีคุณต้องการเล่นสาย debuff สองใบนี้เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ ใครที่เล่นม้าสายวิ่งสั้นนะฮะการ์ดที่น่าสนใจสำหรับสายนี้ก็คือซากุระบักชินโอและพิโคเพกาซัสนะครับ ทั้งสองใบนี้เนี่ยจะมี skill ที่ช่วยเพิ่มความเร็วและการครองตำแหน่งผู้นำให้นะครับผมหรือว่าจะเป็นการ์ด เอส อาร์ ดี ดี อย่าง King Halo ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในช่วงท้ายให้อีกด้วยนะครับเรียกว่าน่าสนใจมากเลย สำหรับม้าสายวิ่งไมล์นะฮะก็จะมีการ์ดดีๆอย่าง โอคุริแคปและโกชิตี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองใบนี้เนี่ยก็จะมี skill ที่ครอบคลุมในการใช้งานอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวเลือกเพื่อที่จะนำมาใช้ skill debuff อย่าง Agnes Digital ซึ่งความสามารถจริงๆของการ์ดใบนี้นะฮะก็อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับการวิ่งระยะไมล์สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ skill debuff เนี่ยจะทำงานในการวิ่งระยะไมล์นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ สำหรับม้าสายวิ่งกลางนะฮะตัวเลือกก็จะมีอย่างเอลคาดอนพาซ่านะครับซึ่งก็จะมี skill ที่ช่วยให้เราได้รับตำแหน่งดีๆได้ง่ายขึ้นนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยตัวเลือกดีๆของสายนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ใช้งานได้ดีสำหรับกลุ่มอื่นๆนะครับผมอย่างโทไคเทโอและไซเลนซิซึกะนั่นเองนะครับ สำหรับม้าวิ่งไกลนะฮะนอกจากการ์ดแจกอย่างเมจิโร่แม็กควีนและไรส์ชาวเวอร์แล้วเนี่ยการ์ดอีเวนต์อย่างมาจิกาเนตันฮอยเซอร์ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับและตัวเลือกดีๆอย่างเซอุนสกายหรือว่าเมจิโร่พาม่าเนี่ยที่มี skill ไว้ช่วยรักษาสถานะผู้นำก็น่าสนใจมากสำหรับสายนี้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือการ์ด support ที่น่าสนใจนะครับผมอย่าลืมนะฮะว่านี่เป็นความเห็นของผมที่ได้ทำการลองใช้การ์ดหลายๆแบบมาแล้วและคิดว่ามันดีนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการ์ดที่ผู้เล่นหลายๆคนถูกใจอยู่แล้วและคิดว่ามันดีกว่าที่ผมเสนอมานะครับผมซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่าแต่ละใบนั้นนะฮะก็มีความสามารถที่จะแตกต่างกันไปนะครับผมซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวผู้เล่นเองที่จะทำการเลือกใช้นั่นเองนะครับ ก็คิดว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมก่อนจากกันถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถติดตามข่าวสารพูดคุยเกี่ยวกับเกมได้ทาง Facebook อีกด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ